แชร์สนั่นคำพูดหนุ่มกรรชัย ลั่นถามแทนคนทั้งประเทศถึงเหล่าอาจารย์หมอ กลายเป็นไวรัลแชร์สนั่นโลกออนไลน์อีกครั้ง กับคำพูดของพิธีกรหนุ่มกรรชัย ในระหว่างดำเนินรายการโหนกระแส ประเด็นการแก้ไขปัญหาโควิด-19 ในประเทศที่กำลังระบาดรุนแรงในตอนนี้ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนหนุ่มกรรชัยได้ถามตรงๆ ถึงคณะอาจารย์หมอว่า ผมขออนุญาตถาม อันนี้ผมสงสัยจริงๆผมอยากรู้ว่าทำไมอาจารย์หมอแต่ละท่านความคิดเขาไม่ค่อยตรงกัน ผมสงสัยจริงๆ คือผมงง ทำไมแต่ละท่าน คนนี้มองงั้น คนนี้มองงี้ คนนี้บอกไอ้นี่ดี คนนี้บอกไอ้นี่ไม่ดี มันเกิดอะไรขึ้นในสังคม และมันทำให้การขับเคลื่อนมันไปลำบากมากหรือเปล่า โดยคำพูดดังกล่าวชาวเน็ตต่างหยิบยกไปถกเถียงสนั่นกันบนโลกออนไลน์ พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากพร้อมกับขอบคุณหนุ่มกรรชัย มันคือคำถามที่โคตรอยากถามเลย พี่หนุ่มพูดถูกและถามแทนคนทั้งประเทศได้เยี่ยมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ